สำหรับเรื่องการกินอยู่เป็นดีเนี่ยนะคะสำหรับเด็กเล็กๆเนี่ยเป็นเรื่องที่จำเป็นอาหารการกินหรือว่าโภชนาการที่สมวัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในเด็กเล็กนะคะ ผู้ปกครองหลายท่านอาจยังสงสัยว่าอย่างไหนเรียกว่าโภชนาการที่สมวัยหรือว่าไม่สมวัยดูได้อย่างไรดูจากไหนนะคะ ก็จะเริ่มจากวัตถุดิบที่เราแนะนำก็คืออาหารประเภทจานเดียวเนี่ยไม่ควรเกิน1ครั้งต่อสัปดาห์ ผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับ 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์ เมนูที่ทำจากถั่วเมล็ดแห้งเนี่ยก็เป็นโปรตีนชดเชย ก็เป็นสิ่งจำเป็นสำคัญเหมือนกัน ควรจะได้ไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ ตับเลือดควรมี 1 ครั้งต่อสัปดาห์
ถ้าพูดถึงสารอาหารที่มีในนมนะคะไม่ว่าจะเป็นนมแม่หรือนมผงแต่ นมแม่ยังไงก็สำคัญเพราะว่าในขณะที่แม่ให้นมลูกแม่อุ้มลูกนะคะแม่อุ้มลูกสิ่งที่ได้เนี่ยคือ attachment หรือว่าความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับลูกแต่ในกรณีที่แม่มีความจำเป็นแม่ป่วยด้วยโรคบางโรคซึ่งไม่สามารถให้นมลูกได้นมผงก็ยังเป็นทางเลือกสำหรับลูกๆของเราได้ค่ะ
ถามว่าทำอย่างไรในเมื่อลูกไม่ชอบดื่มนมจืดแล้วน้ำหนักก็น้อย วิธีการช่วยก็คือให้เด็กได้ลองชิม อาจจะเพิ่มเป็น ใส่น้ำหวานเฮลูบอยลงไปนิดหน่อยในระยะแรก ใส่แค่นิดหน่อยนะคะ ประมาณแบบสัก 0.1 ของช้อนนะคะ ให้เด็กๆได้ลองชิมรู้สึกว่ามันมีรสหวานและค่อยๆลดปริมาณลงให้มีกลิ่นหอมชวนดื่มเมื่อลูกดื่มได้ดีขึ้นก็ควรใช้เป็นนมจืดปกตินะคะ
หลังจาก6เดือนไปแล้วเด็กก็ควรได้รับสารอาหารอย่างอื่นนะคะเพราะว่านมแม่อย่างเดียวไม่พอละนะคะก็ต้องดูตามวัย6เดือนเนี่ยฟันยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่บางคนเด็กบางคนถ้าเร็วหน่อย6เดือนก็มีนิดๆอะค่ะแต่ส่วนใหญ่จะประมาณ9เดือนนะคะ ก็กินอย่างอื่นได้เช่นพวก มันบด แครอทอะไรที่มันนิ่มๆอะค่ะแล้วบดผักบดอย่างเงี้ยได้ข้าวตุ๋นก็ได้นะคะก็ดูตามวัยพอเริ่มมีฟันอาหารก็จะหยาบขึ้นแรกๆก็จะละเอียดหน่อยพอเริ่มฟันขึ้นอาหารก็จะหยาบขึ้น นะคะอาจจะเป็นหมูสับนะคะหรือว่าตุ๋นรวมกับผัก พอขวบหนึ่งฟันเริ่มเยอะละก็จะกินอาหารที่นิ่มแต่สามารถกัดได้นะคะอย่างมะละกอก็ไม่ต้องบดละ เด็กสามารถกัดได้แต่ยังไงก็ต้องระวังเรื่องความปลอดภัยอาหารพวกชิ้นใหญ่ๆอาจจะติดคอสำลักได้ต้องดูตามวัยอะค่ะ
ส่วนผู้ปกครองหลายท่านมักจัดอาหารว่างให้ลูก แล้วก็มีคำถามบ่อยๆว่าเด็กทานอาหารในมื้อหลักได้น้อย เป็นเพราะอะไร เพราะว่าเราต้องกลับมาดูค่ะว่า มื้อเบรกหรือว่าอาหารว่างเช้าว่างบ่ายที่ผู้ปกครองให้เด็กเนี่ย มีระยะเวลาจำกัดห่างหรือว่าถี่แค่ไหนนะคะ มื้อเบรกก่อนจะถึงมื้อหลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเบรกเช้าหรือเบรกบ่าย ควรใช้ระยะเวลาห่างกันประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะคะ
จริงๆแล้วตามหลักของพัฒนาการหรือทางจิตวิทยาค่ะ การกินอาหารการรับประทานอาหารเป็นหน้าที่ของเด็ก เด็กมีหน้าที่ต้องกิน ถ้าในกรณีที่เด็กทานอาหารเองได้แล้ว ตักข้าวป้อนเองได้แล้ว ถ้าไม่กินในมื้อนั้น เราก็ต้องตกลงกับเด็กนะคะ ถ้าไม่กินคือก็ไม่กิน ก็จะไม่ได้กินในมื้อถัด คือต้องรอค่ะ สมมุติมื้อกลางวัน กินไม่ได้ 3-4 คำไปวิ่งเล่น ถ้าตกลงกันแล้วว่าหนูต้องทานนะ นี่เป็นภาระหน้าที่ของหนู หนูต้องรับผิดชอบ ถ้าหนูไม่กินคือเก็บ คุณแม่คุณพ่อคุณแม่อาจจะต้องให้เวลานะคะ ให้เวลาในการกินข้าวของลูกอาจจะสัก 20-30 นาที พอถึงเวลาแล้วยังกินไม่หมดหรือไปเล่น เราก็เก็บ แล้วก็บอกลูกว่าจะไม่ได้กินจนกว่าจะถึงมื้อถัดไป อันนี้เป็นการปรับพฤติกรรมเรื่องการกินของเด็กด้วยค่ะ